ตื่นเต้นนะเนี่ยบอกตรงทุกคน
เพราะว่าตอนนี้เรากำลังตัดเงิน700อยู่
ไม่
ข้างในมันหน้าตามันจะเป็นอะไรนี้ มา
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้มาเซอร์ไพรส์นะครับ
<laughs> มาแล้ว ดอกบัวค่ะทุกคน สาธุสาธุสาธุ
<laughs>
อาติโช
เราต้องดูยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันก็เอาไปเถอะ
เอากี่อัน 4เหรอ แค่นี้
เอาไม่เกิน700ได้ไหมหนูรู้สึกมันแบบแพงสุดๆเลยอะ
ได้ไงก็4อัน
มาลุ้นกันว่าแบบว่ามันกินกับอะไรแล้วอร่อย คนอย่างเราจะกินแล้วอร่อยหรือเปล่า ไป คือเมื่อกี้หนูเอาไปชั่งน้ำหนักใช่ป่ะแล้วที่แคชเชียร์เขาก็บอกว่าปริ้นป้ายมาได้อันนี้ค่ะทุกคน900กว่าบาท <laughs> แล้วเขา
ฮะ 900กรัม700กว่าบาท
อ๋อ <laughs> ดูผิดแล้วเขาก็เอ้ย
704 บาท
แป๊บนึงนะคะคุณลูกค้าถูกหรือเปล่าขอดูปุ๊บกิโลละ700คุณลูกค้าเอาไปทำอะไรคะ หนูก็เลยบอกว่าหนูเอาไปลองทำกินดูค่ะ
งงๆเหมือนกันครับกิโล700
หนูก็ไม่รู้ว่า
มันแพงไปหรือเปล่าเนี่ย
เออใช่ อาจจะเป็นครั้งแรกแล้วก็อาจจะไม่ได้กินอีกเลยหรือเปล่า
เป็นสาย
ก็อยู่ไม่เก็บมา
วันนี้นะครับที่
เข้าพรรษาพอดีอ่ะบีบีสาธุสาธุเข้าพรรษาก็ต้องทำบุญใคร ไม่ใช่ โอเคทุกคนช่างมัน หนูไปหาวิธีมาแล้วค่ะทุกคนแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเราจะลองกินกับของจิ้ม5อย่าง5จิ้มไปเลย
ลองดูว่ามันจะอร่อยไหม รู้สึกว่าที่เขากินกันนะมันน้อยมาก แพงมาก
บอกตรงๆว่าถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ก็คงไม่ซื้อมากินนะทุกคน
ใช่ แล้วเราก็ไม่รู้จะไปทำเมนูอะไรด้วยนะครับทุกคน
แต่ หนูไปดูเชฟแพมมาค่ะเขาบอกให้ใช้อันนี้นะคะ
จะง่ายสำหรับเขาเขาบอก
อยากรู้จริงๆว่าใครเป็นคนเริ่มต้นถ้าเกิดหนูเป็นมนุษย์ยุคนู้นอะแล้วเห็นดอกแบบเนี้ย หนูไม่กล้ากิน
ที่จะแบบ
บีบี้ออกมาทำไมอะหนูเขาให้เล็มอย่างนี้ที่รัก
นี่ครับทุกคน ผมเห็นฝรั่งทำนะ เขาจะแบบ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  จากช่วงนี้นะ
อ่ะ
แค่นี้
ไม่เราจะใช้เป็นวิธีแบบ
เออ
ใช้แบบนี้อย่างนี้เอา อยากลองไหม คือถ้าไม่ได้คลิปนี้ไม่ได้ทำบีบีจะไม่ได้สัมผัสมันอีกแล้วนะ
ไม่เป็นไรครับ นี่พี่จับมันอยู่ 700 บาท ถ้าพี่ทำมา700เลยอะ
โอ้โหมันยากจริงทุกคน เฮ้ยมันหั่นออกเยอะเกินอ่ะอันนี้เป็นหนึ่งแบบแล้วกัน เหมือนโยกล้วยเหมือนกันนะคะทุกคน เหมือนโยกล้วย เอาแล้วต้องมาเอากรรไกรอันที่หนูจะใช้ทุกคน
โห โคตรเขียว
<laughs>
ถ้าเป็นงานไกลนี่ง่ายเลยโอ้โห
อย่าทำกระเด็นสิคะ
เฮ้ยเขาบอกว่ามันจะออกซิไดซ์เร็วมาก ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันเราไม่ได้แกะถึงข้างในไงมันเลยไม่ออกซิไดซ์ใช่
ต้องเอา มะนาวเลมอนถู มันไปของมันเองนะ
พี่บีมันโอเคไม่เป็นไรเราต้องปล่อยทุกคนเขามีประสบการณ์ร่วมนะทุกคนหนูก็ตัดได้ไม่เห็นมันกระเด็นเลยรัก
เสร็จแล้ว เรียบร้อยอู้ดำเร็วมากแป๊บเดียวเอง
ใช่เหรอตรงไหนดำ
ข้างบนน่ะ
เฮ้ย เออพี่เอาน้ำก่อนใส่มะนาว พี่ต้องลุกเอาสักอย่างค่ะไม่มะนาวก็น้ำนะที่รัก
<laughs> อู้ดำดำแป๊บเดียวเอง
พี่ทำเลย ไม่ทันแล้วมั้งที่รัก
ใช่
ปีวีเดี๋ยวพอทำสุกมันก็ไอ้นั่นอยู่ดี ใครที่ทำเป็นแล้วแบบเห็นเราทำแล้วแบบทำไม่ถูกอะไรอย่างงี้ก็
แจ้งได้นะครับ
แจ้งได้แต่อย่าเพิ่งหงุดหงิดนะทุกคน ครั้งแรก
อย่ามานี่อย่ามาตรงนี้หน่อย ไม่ใช่
<laughs> ถ้าเก็บนะ หนูไม่ได้ทำเปื้อนเยอะนะ โอ๊ยปวดคอเนี่ย
งงอะยังงงตัดไปงงไปเนี่ยทุกคนสมมุติว่านี่นะใบแกะออกมากรึบใช่ไหมเขาจะให้กินตรงตูดตรงนี้แล้วเราต้องตัดปลายทำไง
ตกแต่งไงรัก
พอแช่มะนาวแล้วไม่ดำเร็ว
เก็บด้วยเลย
เขียวแบบ หลบหน่อยครับ เราจะใช้สูตรต้ม
ดำหมดแล้วทุกคน ไม่ต้องเยอะเอาเอียงๆแล้วกันเมื่อกี้ไปดูฝรั่งมานะคะทุกคนเขาบอกว่า
ส่วนนี้มันกินได้เขาจะตัดทิ้งไปดูอีกเจ้าหนึ่งอย่าตัดให้หัก
ไม่รู้อะไร
ก็ งงๆไปหมดแล้วตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวมันต้องเอาฝาด้วย
ปรุงนะ
เพราะฉะ
เราไม่มีเลมอนไม่ใช่เลมอนเราจะใช้เป็นมะนาวครับ เขาบีบปุ๊บแล้วเขาก็ใส่
ไม่ต้องบีบลงบนตัวอาร์ติโชกใช่ไหมอาร์ติโชกหนูกำลังพูดให้เหมือนน้องเรนนี่อะทุกคน
ใช่ครับ อาร์ติโชก
อาร์ติโชก
กรุบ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 และ
ใบจาน
ใบไทม์
อ่ะปิ๊ก
แล้วก็บางเจ้าไม่ใช้ใบอะไรเลย
ปิ๊ก อ่ะ
ฝาอยู่ข้างหน้าแท้ๆปิดได้
เฮ้ยทำไมมันปิดไม่ได้ เฮ้ยน้องไม่ค่อยได้แล้วน้องก็เหยอะแล้วป๊า
ลั้นเหรอ
โอเคตั้งเวลาไว้40แล้วกัน40 40 40
โอเคอันนี้ดับเมื่อไหร่ก็คือพอดีอ่ะเดี๋ยวนี้ไปเก็บก่อน
โอเคระหว่างนี้เราจะทำดริปค่ะทุกคน
อ่ะ <laughs>
เทเลย
อันแรกเป็นมายองเนสเนาะ
<laughs> เนยต้องละลายนะคะทุกคน อุ้ย ปีปีทำในโกะร่วง แต่ว่าแข็งแรง
โอเค
ช็อกโกแลต
แล้วก็มีอะไรอีกครับ
ซีฟู้ดแล้วก็พริกเกลือเดี๋ยวหนูไปทำซีฟู้ดก่อนแป๊บนึง
<laughs>
ทำไม อะไรอะ อะไรอะ
บอกไม่ถูก
ปีปีก็หนักเหมือนกัน ปากเลย
มีอันนึงเริ่มแบบสุกๆแล้ว
ไม่
เอาหม้อออกดิ
มันไม่เกี่ยวมันตัดเลย
<laughs>
700เราอีละ
ผมเพลินไปหน่อยครับทุกคน
ไหนดูสิ
เฮ้ยได้อยู่
เอ้ยเป็นแบบว่าไอ้นั่นไงเออกริวกริวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียดายเสียดายนั่นกินได้นั่นกินได้
กริวกริวกริว คีบออกคีบออก
อันนี้คือก้านแบบก้านเละตุ้ยเลยอะไรที่ไม่ได้แล้วก็ปล่อยเขาไปเนาะ นิดเดียวเลย มันไม่เป็นฟองดูอะไรหรอก
<laughs> ลนไปหน่อย
โอเคทุกคนชิมเปล่าๆก่อน
มัน
มันคือไข่ขาวๆใช่ไหมที่เขากินกัน
นี่ครับ มันคือส่วนตรงนี้ ที่น่าจะกินได้มั้ง
เฮ้ยมันแปลกๆอธิบายไม่ถูกแต่อร่อยนะ มัน
มันเหมือนแบบเหมือนมันเลยอะทุกคน
เออใช่เขาบอกว่าเหมือนมันใช่
มันกับเผือกอะเหมือนเผือกมากกว่ามันจะออกเค็มๆหน่อย
มันกินใบได้ถึงขนาดไหนอะ บีบี <laughs> เยอะไป <laughs> เออเออ
ผมว่าทุกคนอยากกินใบเลย
เออ
มันจะออกเขียวๆหน่อยถ้าเกิดกินไม่ถึงใบอะ มันจะมันๆครับทุกคนเหมือนเผือก
ใช่มัน กลิ่นเหมือนข้าวหลาม
ใช่เพราะมันไหม้ครับคิดว่าถ้าเกิดแบบต้มแบบไม่ไหม้อะ ที่มันไม่ไหม้อะมันจะไม่เหม็นหรอกขูดให้ทุกคนดูนะ
อืมมันคล้ายๆมันจริงๆอะ
อ๋อเนื้อมันจะขาวๆนี่
ใช่ใช่ใช่ หนูว่ามันมีอะไรที่มันใกล้กว่านั้นแต่ยังนึกไม่ออกทุกคน อ่ะจิ้มเนยดีกว่า หอมหอมเนยมันเลย
ต้องเป็นเนยเค็มเพราะว่ามันจะได้กลิ่นหอมเนยมากแล้วก็มีความเค็มนิด
ใช่ ใช่ตอนแรกคิดว่าจะเลี่ยนตอนที่หนูดูเขากินแล้วจิ้มเนยแล้วแบบเอ้ยมันดูเลี่ยนจังวะ
ๆอ่า ใช่ แต่จริงๆแล้วอร่อย มายองเนส
อ่ะมาโยทรัฟเฟิลอ่ะทุกคน อันนี้ต้องจิ้มมาโยน้อยหน่อย กินมาโยกบหมดเลย
อืม
ใช่
แต่
เฮ้ยมันอร่อยอ่ะ
มันก็อร่อยมันมีความมัน
ใช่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 หนูรอถึงแกนกลางมานะโอ้ยตื่นเต้นแล้วเนี่ยมาโยอีกรอบนะ จิ้มนิดเดียวนี่ทุกคน เหมือนหน่อไม้ไหม
หน่อไม้ไม่หนึบหนับเท่านี้นะ
เหมือน ใช่มันคือมันมะ
เหมือนมันมันมากกว่า
มันที่เป็นเส้นๆอ่ะ
แต่ไม่ได้เป็นเนื้อทรายแบบมันฝรั่งนะ
อันนี้คือเอา
มัน ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
จะเข้าไหมนะ
อืม
ซีฟู้ด
อืม everything บนโลกกินกับซีฟู้ดได้
มันกุ้งครับ
<laughs> เออน้องก็เปลี่ยนแปลงไปตามทุกอย่างที่จิ้มเขาอะ
คือมันเพราะว่ารสชาติมัน
กลางๆไง
รสสัมผัสมันคล้ายๆมันอยู่แล้วอ่ะ
เออ
มันก็หนึบหนับไปแล้วจิ้มซีฟู้ดก็นึกถึงมันกุ้งอยู่
พริกเกลือ
พริกเกลือ
พริกเกลือลาวอันเนี้ย เค็ม
รสชาติก็ตามพริกเกลือครับพริกเกลือเป็นรสชาติไหนก็ประมาณนั้นเลย อ่ะ ช็อกโกแลตมาดูซิว่ากินเป็นขนมหวานได้ไหมนะ
ๆอืม
ก็ได้สามารถอยู่
คือน้องเขาเป็นเหมือนแบบค่ากลางมากๆอ่ะ
ใช่ครับ
กินกับอะไรก็ได้แล้วก็อันนี้คือน้ำจิ้มที่ป๊าป๊าเขาไปหาสูตรมา
คือไปดูว่าวิธีการทำอาร์ติโชกเนี่ยเขาทำยังไงแล้วเขาก็มีสอนทำน้ำจิ้มหลายคลิปหลายสูตรมาก
อืม เออใช่
แต่บังเอิญเปิดคลิปนี้ค้างไว้ก็เลยลองดูอ่ะลองกินดู
ถ้าอร่อยจะบอกนะคะทุกคน
ใช่ครับถ้าไม่อร่อยจะบอกว่าไม่ต้องทำตาม
เออ
ก็ได้นะ
อยากรู้สูตรเลยทุกคน
แต่มันเปรี้ยวมัสตาร์ดไปหน่อยดูข้างในดีกว่าอยากเห็นข้างในละ อ๋อได้
อุ้ยน้องเขาเฮ้ย ไม่เหลือแล้วกินอันนี้เปื้อนๆนะทุกคนไม่รู้เพราะอะไร
อืม
เขาจะค่อยๆตะล่อมแบบเอาอันแบบ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยน้องเขาอันเล็กคือมันก็ โอเคของหนูคีย์แล้วที่รักมาแล้วค่ะไคลแม็กของน้องเขาเดี๋ยวพี่ต้องเอานี้เอาก่อน
ไม่
ยังไม่ทันเห็นขนเลยเนี่ยเห็นไหม
อ๋อก็บอกตัวนี้ก็กินได้นี่
นี่ ใช่ใช่อันนี้แต่ว่าขนนะกินไม่ได้
อ๋อนี่ปรึ๊บออกมาต้องตัดใช่ไหม
ไม่วิกินเลยก็ได้นี่กินทั้งอันเลย
จริงเหรอมันกินทั้งอันเลยเหรอ
ใช่ใช่
นี่ครับข้างในมันหน้าตามันจะเป็นอะไรอย่างนี้
จิ้มหน่อยนะ
ได้ครับไปได้ทีละส่วนมา มันเผือก
มันบดจริงๆอ่ะมันบดสุดๆเผือกไม่ได้ขนาดนี้ด้วยเผือกมันจะมีความฝืดๆคอกว่านี้อันนี้แบบ รื่นคอ ใช่
เขาเรียกตรงนี้ว่าเป็นส่วนหัวใจใช่ไหม
อืม
ส่วนของ heart
เพราะตอนแรกอะกินไปยังงงๆแต่พอแบบกินไปเรื่อยแล้วเริ่มเข้าใจ
มันมีความหน่อไม้รู้แล้ว
อืมใช่ไหม
ใช่ครับสัมผัสนะรสสัมผัส เนี่ยไอ้ตรงที่เป็นส่วนเนี้ยส่วนใบๆเล็กๆส่วนใบอ่อนๆ
อืม
ไปพี่ชอบส่วน heart มันนะ
หนูว่าใครๆก็ชอบ heart เพราะว่ามันเป็นจุดที่
เนื้อแน่นเต็มคำ
คือ ใช่คือเขาแบบการที่ค่อยๆกินใบก่อนเข้าไปข้างในอะไรเงี้ยก็คือค่อยๆแบบค่อยๆลิ้มรสไปเรื่อยๆ
แล้วมาเจอคำเต็มๆเหมือนอ๋อเหมือนอาหารแบบของว่าง
แล้วแบบ ใช่ เออออเดิร์ฟก่อนแล้วค่อยๆแบบ
กินใบมาเรื่อยๆปุ๊บมาเป็นอันนี้
อืม
หนูกินอันนี้ดิรสชาติมันตัดแบบ
ไม่ ไม่เอา
เป็นอีกแบบนึงเลย
อืมพริกเกลือก็ได้ ปีบีเลือกได้ยัง
ว่า
กินกับอะไร
ชอบที่สุดใช่ไหม
เออ
ชอบที่สุดเป็นอันนี้ครับมายองเนส
เออใช่ตอนแรกหนูคิดว่าเนยจะที่สุดแล้วนะเพราะว่ามันทำแบบเนี่ยมัน basic
ไม่ใช่ครับมายองเนสนี่คือแบบโอว้าวที่สุดแล้วทุกคน แต่สำหรับผมนะครับถามว่าจะกินอีกไหมจะซื้ออีกไหมก็
ไม่ละ
ไม่ครับ
ไม่ไม่ไม่ กินให้พอรู้พอทุกคน
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ไปไหน
ผมไปหาข้อมูลให้แป๊บเดียว
อือหือ
คาดว่านะครับที่เขาไม่กินไอ้ผมมันเนี่ยไอ้ที่เป็นเส้นๆน่ะ
ถ้ามีโอกาสจะซื้อมากินอีกค่ะทุกคนถ้ามีโอกาสถ้าอยู่ในเลิกยามที่ดีอะไรเงี้ยก็คือจะซื้อมากิน
ห้ามมีเงิน มันอ่ะ ดีมาก
ใช่กินกับมาโยคือเลิศสุดเลิศสุด
ไปอ่านมาแล้วไอ้ส่วนที่เป็นผมเงี้ยเห็นไหมที่ไม่กินกันเขาบอกมันไม่มีพิษหรอกแต่ว่าเหนียวบางทีมันเหนียวแล้วมันเคี้ยวยากแล้วมันจะทำให้แบบไปสำลักไปติดคอ
อืม อืม
เขาบอกว่ามันก็ตามชื่ออาร์ติโชกก็คือโชกแบบ <laughs> มันติดคออ่ะคิดว่าอย่างนั้นคิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ว้าว ไอโชคแข็งเนาะ
อันไหนอ่ะ
เนี่ย
กินทั้งอะไรทั้งอันเลย
มะม่วงใช่ไหม
อ๋อมะม่วงเหรอไม่เห็นก็เห็นมันเขียวๆเหมือนกัน